กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมโซดาจากช่องล้วงรู้ Channel ช่องที่รู้ทุกเรื่องยกเว้นเรื่องของตัวเองสำหรับ อี พี นี้นะครับยังอยู่ในช่วงของรายการก้าวทันโลกการลงทุนและคริปโตเคอเรนซีโดย อี พี นี้นะครับผมจะมาอัปเดตข่าวสารวงการคริปโตเคอเรนซีนะครับเช้านี้วันที่ ยี่สิบแปด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า และก็จะมากาว LUNA Classic นะครับมาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับ LUNC เนี่ยให้เพื่อนๆได้รับฟังกันนะครับต้องบอกว่าอย่าเชื่อผมมากนะครับผมก็เป็นเพียงนักลงทุนคนหนึ่งนะครับที่จะมาแชร์ประสบการณ์แชร์ข่าวนะครับให้เพื่อนๆฟัง ก็ถ้าจะเป็นกูรูก็คงเป็นกูรูสายติดดอยนะครับเจ้าของเทคนิคซื้อแพงขายถูกซะมากกว่านะครับก็เจ็บมาเยอะไม่แพ้เพื่อนๆหลายๆท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมเนี่ยผมติดดอยกาล่ามีหลายไม้มากๆนะครับไม้สิบแปดก็มีนะครับสิบสองนี่หนักเลยว่าได้ถูกแล้วนะครับแต่ว่าเรามันสายมั่นใจในคริปโตนะครับต้องรอกันต่อไปนะครับเริ่มจากข่าวจากทันโลกเทรดเดอร์ เค พี นะครับกลุ่ม นาโต้สั่งขยายเพิ่มกำลังกองทัพฉุกเฉินจาก แปด เท่า สี่หมื่น นายนะครับขึ้นเป็นมากกว่า สามแสน นายเพื่อเตรียมรับมือกับสถานการณ์สงครามยูเครนรัสเซียที่ตึงเครียดขึ้นเรื่อยๆ มุมเบิร์กวิเคราะห์ว่าแรงเทขายบิตคอยน์ในระยะสั้นอาจสิ้นสุดไปแล้วหากดูจากพฤติกรรมในตลาดออปชั่นเราจะได้เห็นว่าราคาบิตคอยน์เทรดในรอบ สองหมื่น ถึง สองหมื่นห้าพัน เหรียญไปอีกหนึ่งเดือนนะครับก็คือจะไม่ค่อยเล่นสั้นกันจะถือยาวมากกว่านะครับจากสยามบล็อกเชนนะครับคราวนี้บริษัทวิเคราะห์คริปโต Glassnode ชี้ตลาดหมีปี สองพันยี่สิบสอง เป็นตลาดหมีที่แย่ที่สุดในประวัติศาสตร์ตามข้อมูลจากบริษัทวิเคราะห์คริปโต Glassnode ชี้ให้เห็นว่ามีหลายปัจจัยที่ทำให้ตลาดหมีในปัจจุบันกลายเป็นตลาดหมีที่แย่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาเนื่องจากนักลงทุน บี ที ซี ส่วนใหญ่กำลังขาดทุนและยังคงขาดทุนต่อไป Glassnode เผยรายงานเรื่อง A Bear of History Production ได้สรุปราคา บิตคอยน์ ยังคงต่ำกว่าเส้นเฉลี่ยเคลื่อนที่ สองร้อย วัน บ่งบอกถึงสัญญาณแนวโน้มไม่สู้ดีนักนะครับ แต่ผมมองว่าถ้าเกิดอยู่ในตลาดที่แย่ที่สุดแบบนี้ได้นะครับเรายังสามารถทำกำไรทั้งระยะสั้นและก็ช้อนซื้อทำกำไรระยะยาวที่มหาศาลขึ้นได้นี่คือถือว่าพวกเราโอเคแล้วนะครับ ผ่านตลาดช่วงนี้ไปได้ถ้าเป็นขาขึ้นเป็น bull market ขึ้นมาเนี่ยเราคงสร้างกำไรได้มหาศาลนะครับอันนี้ก็แล้วแต่ความเชื่อมุมมองของแต่ละท่านเลยนะครับข่าวต่อมาก็ยังอยู่ในสยามบล็อกเชนนะครับการอัปเดตสำคัญของ Cardano กำลังใกล้เข้ามาเรื่อยๆผู้คนคาดหวังราคาพุ่งแตะสิบดอลลาร์นะครับ Cardano ก็คือ เอ ดี เอ นั่นเองนะครับหรือว่า เอ ดี เอ ก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับที่ผมชื่นชอบแล้วก็เคยลงทุนแล้วก็เคยแนะนำให้รุ่นน้องลงทุนนะบอกว่าโอ้โหเนี่ยถึงร้อยแน่นอนร้อยบวกแน่นอนกู้เงินมาใส่เลยแล้วมันก็เจ๊งอยู่จนถึงทุกวันนี้นะครับโอ้โหแต่ผมนี่ออกตัวไปตอนเก้าสิบเจ็ดนะแต่เป็นแนะนำคนอื่นให้เจ๊งตอนนี้ก็เลยไม่กล้าแนะนำใครตรงๆจนถึงทุกวันนี้เลยนะครับยังฝังใจอยู่เพราะว่าทำให้ทีมงานเนี่ยหมดไปเยอะเลยต่อมามาอัปเดตราคาคริปโตเช้านี้นะครับจาก Exchange Bitkub นะครับ บี ที ซี นะครับ Bitcoin ลบ หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ Ether ลบ ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ ครับลบ ศูนย์จุดแปดเก้าเปอร์เซ็นต์ บี เอ็น บี ลบ ศูนย์จุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ ดอท ลบ หนึ่งจุดเจ็ดสามเปอร์เซ็นต์ ส่วน Luna Classic นะครับบวกอยู่ที่ สามสิบสี่จุดเจ็ดแปดเปอร์เซ็นต์ นะ เมื่อวานนี้บวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ส่วน F บวกที่ เก้าจุดเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ก็ที่เห็นในตัวแดงๆเนี่ยลงแค่นิดเดียวนะครับ คือมันทำจุดสูงแล้วก็น่าจะมีการเทขายเพื่อเอากำไรในบางส่วนนะครับ เพราะว่ามาดูจากมูลค่าเนี่ย CoinMarketCap นะครับ คือบวกกันแทบจะทั้งกระดานเลยนะครับ คือเม็ดเงินที่เข้าไปเนี่ยที่กลับคืนเข้ามาใน CoinMarketCap นะครับ ถือว่าเยอะพอสมควรนะครับ ก็เป็นแนวโน้มที่ดีนะครับของตลาดคริปโตเคอเรนซีถึงเวลามาพูดถึง LUNC Luna Classic กันแล้วนะครับ Terra Luna Classic ลำดับ CoinMarketCap เพิ่มขึ้นนะครับ จากเมื่อวานเนี่ยที่ผมทำคลิปตอนเช้าเนี่ย สองร้อยสิบหก เพิ่มขึ้นมาเป็น สองร้อยสิบสาม เลยนะครับ ขยับขึ้นมา สาม อันดับเลย เกินคาดผมอีกนะ ผมคิดว่าประมาณน่าจะประมาณ สอง อันดับในวัน สอง วัน ก็บวกมูลค่าทางตลาดเนี่ยเพิ่มขึ้นถึง ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ โห ถือว่าไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ Luna Classic เนี่ยแปลว่านักลงทุนหรือว่าระดับวาฬเข้ามานะครับมูลค่าทางตลาดเบ็ดเสร็จนะครับอยู่ที่ สองหมื่นสองพัน ล้านนะครับ บวกขึ้นมาเนี่ยจากเมื่อวานที่ผมทำคลิปตอนเช้านะช่วงเช้าเนี่ย ประมาณ แปดพัน ล้านนะครับ คือเม็ดเงินเนี่ยเข้ามาใน Luna Classic เนี่ย แปดพัน ล้าน ก็ดันราคาขึ้นไปพอสมควรนะครับ คราวนี้มาดูที่ terality dot io Luna Burning นะครับ วันนี้ Burning ไปแล้วทั้งสิ้นนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบห้า ล้านเหรียญ Luna Classic นะครับ ส่วน ยู เอส ที เราจะไม่พูดถึงเพราะว่าไม่ค่อยขยับกันละ มาดูราคาจาก Exchange Bitkub นะครับ เช้านี้ ก็ขยับไปเป็น ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามสอง นะครับ ถือว่าปรับฐานใหม่ขึ้นไปเลยนะครับ ก็จะไปประมาณ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามศูนย์ ถึง สามสิบสอง ปรับฐานขึ้นไปแล้วไม่น่าจะลงมาอย่างเร็วนะครับ สูงสุดในรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์สามหก นะครับ ก็ราคาเนี่ยภาครวมจากเมื่อวานเนี่ยน่าจะขยับขึ้นมาเกือบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ ผมมองว่าแนวโน้มเนี่ยน่าจะอยู่ในช่วงดีนะครับ แต่ว่ามันเป็นการสวนกระดาน ก็ต้องรอดูกันนะครับ ช่วงนี้ยังน่าจับตามองอยู่แต่ถ้าเกิด บิตคอยน์ขึ้นตัวอื่นขึ้น พุ่งแน่นอนนะครับ พุ่งไปตามที่เรากาวไว้แน่นอน แต่ว่าจะถึง หนึ่ง บาทตอนไหนอันนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะครับ มาดูกันยาวๆ แต่ในส่วนระยะสั้นเนี่ย ผมเชื่อนะว่าเพื่อนๆในกลุ่มเนี่ยสามารถทำกำไรจาก Luna Classic ได้มหาศาลนะครับ ก็แล้วแต่เทคนิคแล้วแต่จังหวะของแต่ละท่านนะครับ เหรียญมันมาแบบนี้มันเหมือนให้เรามีโอกาสสร้างเงินในระยะสั้นได้เลยนะครับ ก็ต้องมาดูกันยาวๆนะครับ ก็ย้ำก่อนนะครับว่าผมไม่ได้ชักชวนนะครับ เชิญชวนให้มาลงทุนใน Luna Classic LUNC แต่อย่างใดนะครับ เพราะว่าเหรียญเนี่ยมีความผันผวนสูงมาก แล้วก็ท่านที่ลงจะลงทุนเนี่ยต้องศึกษาทำความเข้าใจให้เป็นอย่างดีนะครับ แล้วก็ที่สำคัญเนี่ยอย่าลืม Money Management เป็นอันขาด Money Management ก็คือการจัดการการเงินการลงทุนนะครับ เพื่อไม่ให้เดือดร้อนไม่ให้ลำบาก ไม่เอาเงินร้อนมาเล่นนะครับ ต้องเป็นเงินเย็นเท่านั้น เงินเย็นเนี่ยไม่ใช่เงินญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าเป็นเงินที่เราคิดว่าถ้าเสียมันไปแล้วมันไม่ได้กระทบต่อชีวิตเรามากนะครับ ยิ่งถ้ามองว่าซื้อหวยนะ ยิ่งโอเคเลย ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมก็น้อมรับคำติแสดงความคิดเห็นของแต่ละท่านนะครับ น้อมรับทุกอย่างเลย ก็แต่ผมอาจจะไม่ได้ค่อยตอบนะครับ ก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดติดตามช่องล้วงรู้ Channel เพื่อเป็นกำลังใจและไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ สวัสดีครับ